นะครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับยามค่ำคืนนี้นะครับกับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมและก็เล็กฟิชชิ่งยะลานะครับก็วันนี้พามาใส่เบ็ดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ใส่ในยามค่ำคืนอีกแล้วนะครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับรอบนี้ นะครับไส้เดือนนะครับขุดมา ได้ ไม่รู้ว่าถึง20ตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าคันเบ็ดทั้งหมดก็20คันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยนะครับก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผมไปใส่กันเลยครับเพื่อนๆ
ไปกันเลยครับทุกคน
ขุดผล
ครับทุกคน ใส่เบ็ดคันที่หนึ่งครับ ใส่เหยื่อไส้เดือน ครับวิธีใส่ครับ
ที่ใส่ก็เพื่อนๆก็คงใส่เป็นนะครับผม ครับแบบนี้นะครับ มาเลยครับผมใส่เลย โอเคครับ
คันที่สองครับใส่เหยื่อไส้เดือน
ใส่ให้ดูกี่คันนี้เล็กฟิชชิ่งไส้เดือน
สี่คันห้าคันครับเดี๋ยว ถ้าใส่เยอะเกินไปก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอา ใส่กี่คันดีครับบ่าวที่ใต้
ก็ผมว่า2คันก็ได้แล้วนะ
สองคันนะ
เพราะว่า มันก็ เคยใส่ให้ดูแล้วใช่ไหมครับเดือ
ใช่ใช่ครับผม
ไส้เดือนเดี๋ยวก็ค่อยลุ้นกันทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ คันที่2นะก็จะใส่ให้ดูแค่2คันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ใส่กับเล็กฟิชชิ่งยะลานะครับเพื่อนๆไปครับใส่กันเลยครับ
ไปกันเลยครับทุกคน เอาครับ ทุกคน เมื่อกี้ทั้งหมด20คัน ตอนนี้เหลือ3คันก็ทั้งหมดก็เป็น17คันครับที่ใส่เหยื่อ
เพราะว่าไส้เดือนหมดแล้วนะ
ไส้เดือนหมดครับผม
ได้แค่17คันนะครับเพื่อนๆนี่ครับคันที่17คันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับ ทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมงนะครับเล็กฟิชชิ่ง
ครับครึ่งชั่วโมงพอ
ครับ
ครึ่งชั่วโมงนะโอเคโอเค
ค่อยมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้ได้เวลามาลุ้นเบ็ดกันแล้วนะครับที่ว่าใส่กับเหยื่อไส้เดือน ก็ทั้งหมด11คันใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่งยะลา
ทั้งหมด17คัน
17คันนะครับไปลุ้นกันเลยนะครับคันแรก
ทุกคนมาลุ้นกันเลยครับคันที่หนึ่ง มีตัวหรือไม่มีตัวเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
สายตึง เหยื่อหมดไปแล้วเล็กฟิชชิ่ง
เดี๋ยวหมดครับคันที่หนึ่ง ครับไปลุ้นคันที่สองกันต่อเลยครับทุกคน
กินเร็วจริงๆเลยเหยื่อไส้เดือน ไม่มีโยกเลยนะ
นิ่งเลยครับ คันที่สองครับทุกคน
นาวาลี
ติดสาหร่ายครับ แห้วครับผม
แค่นิดเดียวครับ <laughs> ได้ตัวหรือเปล่าครับเพื่อนๆ
ไปครับคันที่สามครับทุกคน
ว่ามันต้องมีลุ้นบ้างเลยใช่ไหมเล็กจริง
ใช่ครับ
ใส่เดือนนะครับเหยื่อ เด็ดอยู่แล้ว
คันที่สามเลยครับทุกคนมาลุ้นกันเลยครับ
หลายตึงเลย
สายตึงไหม สายตึงครับมีลุ้นครับ หมดครับ
กินหมดไปแล้ว
ปลากินหมดเลยครับ ดูครับทุกคน เหลือแต่ตาเบ็ดครับ โอ้โห ครับมาลุ้นคันที่สี่ครับทุกคน คันที่สี่จะมีชัยหรือไม่ครับ คันที่สี่ก็น่าลุ้นครับ คันเบ็ดโยกครับคันเบ็ดโยกครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหกินหมดเลยครับผม
เหยื่อหมดครับ
คันที่สี่ก็แห้วครับแห้วตามระเบียบครับ ไปลุ้นคันที่ห้ากันเลยครับผม
ให้ตัวหรือเปล่า
คันที่ห้าครับผม ค่ำคืนนี้รู้สึกว่าเงียบๆครับปลา คันที่ห้าก็น่าจะลุ้นน่าจะมีลุ้นครับ
เหยื่อหมดครับ
เหยื่อหมดครับ
สงสัยลูกปลา ตอดแน่
สงสัยลูกปลาตอด กินครับ อ้าวไปลุ้นคันที่หกครับ
การเดียวอะไรเล็กไม่จริง
คันที่6มาลุ้นคันที่6กันเลยครับผม มีไหม
นิ่ง หมดทุก
หมดทุกคันเลยครับ
นี่ขนาดว่าใส่ไว้แค่ครึ่งชั่วโมงเองใช่ไหมเล็กฟิชชิ่ง
ใช่ครับผม
โอ้โห
ไปลุ้นคันที่7กันเลยครับทุกคน
หมด
ปลากินดีแต่ไม่ติดตัวครับ มาลุ้นคันที่7กันเลย
ผมให้ตัวหรือเปล่าครับค่ำคืนนี้ นิ่ง
มีไหม เงียบครับ
หมดเกลี้ยงเลย
คันที่7ก็หมดครับผม ทุกคนไปลุ้นคันที่8ครับ คันที่8ครึ่งทางแล้วครับ มีไหม
นิ่ง
นิ่งเลยครับ
เหยื่อหมดครับ
เหยื่อหมด
หมดเกลี้ยงเลยครับ
ดูครับทุกคนดูตาเป็ดก่อน โอ้โห ปลากินจักแต่ปลาไม่มีตัว สงสัยลูกปลากินนะ
ใช่
ไปลุ้นคันที่9กันครับ คันที่9ครับผม มีไหม
หมดเกลี้ยง
หมดอีกแล้วครับ ไปลุ้นคันที่10กันเลยครับทุกคน กับคืนนี้บรรยากาศดีมากครับ มีฝนตกลงมาเล็กน้อย แล้วก็หยุด
อันที่อะไรครับพี่จริง
คันที่10ครับ
ดูมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลย
มีไหมโอ้โห
หมด
ปลากินดีหรือว่าหมด ทุกคนไปลุ้นคันที่11ครับ
อันที่อะไร
คันที่11ครับผม
หมดเกลี้ยงเลยครับ
หมดอีกแล้วครับ สงสัยค่ำคืนนี้ น่าจะแห้ว ก็ไม่เป็นไรครับถึงจะไม่มีตัวก็ มาชมวิวชมบรรยากาศในค่ำคืนนี้
ใช่ครับผม
คันที่12ครับผม
ก็หมดเหมือนเดิมครับ
หมดเหมือนเดิมครับ
อ๋อมีนะครับ
ยังมี ไม่กินครับคันนี้ แต่ช่วงตอน2 ทุ่มปลาขึ้นมาเล่นเยอะเลย
หรือว่ามันกินช่วงหัวค่ำ
สงสัย พอดึกๆไม่หิว ไปลุ้นคันที่13ครับผม
อ๋อทำไมคัน เบ็ด
คันที่13กันเลยครับผม มาเลยครับทุกคน ทุกคนคันที่13ครับ จะมีตัวหรือไม่มีตัวมาลุ้นกันเลยครับ มีไหม โอ้โห
ติดสาลายครับผม
ผมนึกว่าใช่แล้ว คิดว่าใช่แต่มันไม่ใช่อีกแล้วครับผมโอ้โห วันนี้สงสัยไม่ปังแล้วค่ำคืนนี้ สงสัยต้องกลับไปกินแห้ว
เอา เหลืออีกกี่คันแล้วครับเล็กฟิชชิ่ง
ไปลุ้นคันที่14ครับ เหลืออีก3คัน
จะเฮลหรือเปล่าครับเพื่อนๆรอกันนะลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันเลยครับ มีไหม มีไหม ติดสาหร่ายครับผมโอ้โห
อืม
ไปลุ้นคันที่15กันต่อเลยครับเพื่อไม่เสียเวลา คันที่15ครับผม
ไม่โดนเลยคืนนี้ ไม่น่าเชื่อ
สงสัยปลากลับไปนอน
ตามที่อะไรนะครับเล็กฟิชชิ่ง
คันที่15ครับ คันที่15
ติดสาลายครับเพื่อนๆดูครับ
ติดสาหร่ายครับโอ้โหทุกคนดูครับสาหร่าย โอ้โห
ผมว่าเอาสาลายไปกินดีกว่ามั้ง
ผมว่าอยู่
เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวหมด ส่วนมากกินทั้งนั้นเลยแต่ว่า
ใช่ครับ
แต่ไม่มีตัว คันที่16โอ้สุดท้ายแล้วเบื่อไหมผมนับผิดแล้วว่ะ
มีอีกคันนึง
โอ้ถูก คันที่16ครับผม
เฮ้ย
มีไหม มีลุ้นไหม
ติดสาลาย
โอ้โหสาหร่ายครับ เอาครับทุกคน มาลุ้นคันที่17กันเลยครับผมคันสุดท้าย ท้ายสุดแล้วครับ จะมีหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่กับคันที่17ครับ
ใช่ครับคันสุดท้ายครับจะเฮลหรือว่าได้นะครับลุ้นกันครับผม
คันสุดท้าย มีไหม เฮลครับโอ้โห
เหยื่อหมด เฮล
ไม่ได้สักตัวเลยครับ พี่น้อง วันนี้ก้าวขาไหนมาบาริใต้
สงสัยสองขาก็ไม่ได้
<laughs> กระโดดลงมาเลยออกจากบ้าน ค่ำคืนนี้ก็ไม่ได้สักตัวเลยครับ ถือว่ามาชมบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับทุกคน
ครับผมเพื่อนๆก็ สำหรับการใส่เบ็ดยามค่ำคืนคืนนี้นะครับ กับเหยื่อ ไส้เดือนหรือว่าเหยื่อครอบจักรวาลนะครับ ก็เหยื่อหมดทุกคันเลยนะครับ เพื่อนๆแต่ว่า ไม่ติดเลยใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
ไม่ติดเลยครับผม
ใช่ครับ แต่ว่าก็มีลุ้นนะครับที่ว่ามันพาลงไปติดกับสาลายนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นลูกปลานะครับ กินเหยื่อไส้เดือนหมดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ถือว่าเราก็ออกมา ชมบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วก็ คิดถึง แบบหาอยู่หากินแบบบ้านๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เล็ก ฟิชชิ่งก็คือได้บรรยากาศได้ฟังเสียงเขียดเสียงกบเสียงจิ้งหรีดนะครับ ในยามค่ำคืน ก็ถึงจะแห้วแต่ก็ สบายใจไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
สบายใจครับผม
ใช่ครับผมสบายใจได้อรรถรสด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใคร ครับก็ลากันก่อนครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ก็ราตรีสวัสดิ์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ
ฝันดีครับผม
ฝันดีครับ ทุกคนนะครับผมฝันดีนะครับเพื่อนๆ